ดงรัก
อำเภอพนมจงรักเลย
อำเภอพนมดงรัก
อืม วันนี้แม่ย้านบ่ค่ะ แม่ย้านบ่
บ่ย้านสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ
<chuckles>
ต้องย้านแล้วเราต้องแล่นได้มาอยู่พู้นอำนาจเจริญพู้น
ติ
ไปอยู่อำนาจเจริญ
ไปอยู่ศูนย์พักพิงอยู่พู้นก่อน อ๋อ
พักพิงนำลูกสาวอยู่พู้น
โอ้ไคอยู่ยังมีลูกสาวอยู่อำนาจเจริญอยู่เนาะ
อยู่อำนาจเจริญน่ะ
ไปอยู่จักมื้อแม่อยู่พู้นน่ะ
ประมาณจักมื้อละแก้วฮะอาทิตย์หนึ่งบัดนี้ตาเราก็ป่วยนะเลยก็เอาตามาเข้าโรงพยาบาล
อ๋อ อ๋อ ตาบ่สบายนำอีก
แม่นตาเราบ่สบายนี่เอาเรามาเข้าโรงพยาบาลนี่
อืม อั่น แม่มามื้อเช้าติจากพนม
มาได้ไส
มาจากบ้านพู้นน่ะจาก
มาจากบ้านมามื้อเช้านี่
มามื้อเช้านี้เลย
มามื้อเช้า
รถเพิ่นก็ปล่อยให้เราแล่นออกแล่นเข้าอยู่
แล่นออกแล่นเข้าได้
อ๋อ
บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าเราบ่ได้ไปอยู่ทางในนำเพิ่นนะอยู่นอกนี่
จ้าจ้า จ้า
เพราะว่าเราอยู่ทางนอกนี่เราไปไสมาไสก็ได้แต่อยู่หมู่ทหารหมู่ตำรวจเขาอยู่ในดงพู้น
จ้า จ้า
เขาอยู่ในป่า
โอ้ เป็นตาหน่ายเนาะแม่เนาะ ว่าแต่สิบ่มีเรื่องแบบซี้เนาะ
ว่าน เมื่อวานข้อยก็ซื้อของไปให้มัน
จ้า
รวมๆไปแล้วหมด1,000 กว่าบาท
เออ
ซื้อไปให้ทหาร
ให้ไปให้ทหารน่ะ เออสาธุ
เหลือต้นชาติ
สาธุบุญนำเนาะแม่เนาะ
ต้นชาติ
เออ แม่เฮ็ดได้ก็ได้บุญแล้วเนาะ อั่น
เหลือต้นชาติมัน
แม่น
เข้าไปก็เพื่อลูกเขาเพื่อลูกตู่
หัวอกเนาะแม่เนาะ
หัวอกของคน
อืม
หัวอกของแม่น่ะเห็นลูกเขาก็คือลูกเจ้าของแม่นบ่ล่ะ
จ้ะ แม่ อั่น แม่อายุเท่าใดแล้วจ้ะนี่
74
74 ปี บัดนี้แม่บ้านเกิดอยู่นั่นเลยแม่นบ่
บ้านเกิดอยู่บ้านเกิดอยู่หั้นล่ะอยู่บ้านตะเมียงแต่ก่อนนั่น
อ๋อ
ตำบลตะเมียงบัดนี้ก็เลยไปอยู่ไอ้โนนบางยางพู้นบ้านใหม่เขาน่ะ
อยู่ อืม จ้า
ย้ายไปอยู่เฮ็ดนาอยู่หั้น
จ้า เลยอยู่ในอำเภอพนมจงรักเลย
อยู่ในอำเภอพนมดงรักขึ้นอำเภอพนมดงรัก
อืม อื ม บัดนี้ตามแม่อยู่แต่ก่อนนี่บ่เคยเป็นจั่งซี้แม่นบ่ค่ะ
เป็นคือกัน
ติ
เป็น
เป็นมาเรื่อยเรื่อยอยู่ติ
แต่มันโดนๆเป็นเทื่อหนึ่งนี่แต่เด็กน้อยหมู่นี้น้อยๆ
อ๋อ
บัดนี้มันกำลังมาเป็นนี่อีก
20 30 ปีให้หลัง อืม
มันโอ๊ยคันมันชุดนั้นนั่นมันเอาทั้งงัวทั้งควายผู้ใดมีหยังอยู่ในเรือนมันเอาไปหมดข้าวสอบข้าวสาร
อืม เอาไปหมดอ๋อสมัยไอ้นั่น
สมัยชุดก่อนนั่น
สมัยอันนั้นมันไอ้ อิหยังเกาะ เขาเอิ้นไอ้คอมมิวนิสต์นะแม่นบ่สมัย
คอมมิวนิสต์มันเอาไปหมดงัวควายหยัง
เขมรแดงแม่นบ่ตอนนั้นเขมรแดงอืม
แม่นแดง มีข้าวมีน้ำอยู่ในเรือนเนี่ยเสื้อผ้าผ้าแพรมันเอาไปหมด
อืม
บ่ยังดอก
บัดแต่เดี๋ยวนี้มันบ่เฮ็ดแบบซั้น
มันบ่เดี๋ยวนี้มันบ่เฮ็ดดอกมันเอาแต่พวกทหารนี่แหล้ว
แล้วบัดนี้แม่ว่าเขาของเรารึของเขาที่เขากำลังนั่นกันอยู่เดี๋ยวนี้
ทางเขานั่นแหล้วเขาอยากได้แผ่นดินเราเนาะ
เออ ของเรา แต่เขาอยากได้แผ่นดินเราแม่นบ่
เขาแหล้วอยากได้แผ่นดินเราอยากได้ปราสาทตาเมือนปราสาทตาควายเรานี่
ติ อ๋อ
ฮะ
แม่เกิดอยู่นั่นก็เห็นอยู่นั่นเลยปราสาทตาควายก็เป็นข้องเราเลยล่ะ
ก็โอ กับ เที่ยวจนว่าเท่าใดต่อเท่าใดแล้ว
ติ ติ
มันก็อยู่ไกลๆบ้านเนาะก็เที่ยวไปเที่ยวมา
จ้ะ อ๋อ
เที่ยวไปเล่นเวลาสงกรานต์เวลาหยังคันบ่มีเหตุการณ์แบบ
อ๋อสงกรานต์ก็ไปเล่นจั่งซั้นได้
เวลามีเทศกาลเวลานี้คันบ่มีจั่งซี้ก็ไปได้ไปเที่ยวเล่นนำกัน
อืม อืม
บ้านเขาอยู่ทางพู้นเขาก็มาเล่นนำเราเราก็ไปเล่นนำกัน
จ้ะ อ๋อเขาเป็นฝ่ายทางนั้นเขาก็เข้ามาเล่นนำเราคือกันติ
เออแต่บ่แม่นฝ่ายเขมรเดะ
ติ
ฝ่ายไทยเรานี่แหละ
อ๋อฝ่ายไทยเรา
ฝ่าย นัดกันก็ไปเล่นนำกันเล่นนั่นสงกรานต์กันนะ
อืมอืม จ้ะอื อ
ในนั่นล่ะ
อ๋อ
ในปราสาทตาเมือนก็ไปปราสาทตาควายก็ไปนัดกันโฮมกันบ่นั่นบ่นี่เด้อ
อ๋อ จ้ะ
บัดนี้ก็เอาข้าวไปก็ไปสู่กันกินอยู่หั้นล่ะ
อืม
ม่วนนำกัน
ม่วนนำกัน
อืม
เออ
นี่พวกนี้มันบ่มามันบ่เอานำเราดอกพวกเขมรนี่
อืม
มันบ่เอาดอก
เห็นผู้เฒ่าพ่อเพิ่นเว้าเนาะสมัยพ่อยังอยู่ อั่นเลาว่าฟังความเขมรมันเป็นเวรบ่แล้วเลาว่า <laughs> เลาว่านะเลาตั้งคำเว้าไว้นะโอ๊ยฟังความเขมรเป็นเวรบ่แล้วตั่วลูกว่าซั้นว่าเลาว่าเนาะ
แม่นตั่ว <chuckles> เป็นเวรบ่แล้วคือว่าแหล้ว
เออ อั่นเขมรมันเว้าคำใดมันแบบมันบ่ปรานีผู้ใดนะเลาความหมายเลา
มันบ่ปราณีผู้ใดดอก
เออ
แบตจะหมดเหลืออยู่30%เอง
ส่ำส่ำพอไอ้ ส่ำพอมันอยากเฮ็ดหยังมันก็เฮ็ดเนาะ มันเฮ็ดมาแบบชนิดว่า เราเดือดร้อนก็ช่างจั่งซี้น่ะเนาะ
เราเดือดร้อนก็ช่าง
เออ
มันก็บ่ได้อันนี้แต่บ้านมันนี่บ่มีส้วม
อืมติ
บ่มีส้วม
เขาอยู่จั่งใดเขาปล่อยแบบนั้นเลย
เจ้าปวดเจ้าก็ไปป่าเสียมติ
เออ
ช่องใดเดี๋ยวนี้
เจ้าก็ไปแต่ละ
ช่องยายแมวไอ้ยายแมวไอ้อันช่อง YouTube กับช่องเพจจ้ะ
โอ้
เพจนำช่องหนึ่ง YouTube นำช่องหนึ่ง
โอ้เฮ็ดทั้งสองเลยได้รายได้หลายปานใดแล้วบัดนี้
ก็ได้แหน่ <chuckles>
ได้เดือนละจักบาท
บ่ทันได้ได้หลายดอกระยะนี้มันบ่ทันได้บูม <chuckles> เขากำลังอันนั้นอยู่เขาบ่ทัน
กำลังเริ่มบ่
กำลัง
กำลัง
จ้ะ
เริ่ม
ตั้งบ่
จ้ะอันมันผ่านบ่ทันโดนนะอันหนึ่งน่ะผ่านโดนอยู่แต่เขาบ่ปล่อยให้เราง่ายง่าย
เขาบ่ปล่อยง่ายๆดอก
จ้ะ จ้ะบ่ปล่อยเหรียญให้เราน่ะแม่
อัน
อัน
อยากรู้ไปเบิ่งเอาโลดผู้ใดอยากรู้
บ่กล้าไปเดะแม่อยากไปเบิ่งอยู่เดะแต่ว่าตอนก่อนหน้านี้น่ะชวนกันแล้ว
อาๆ
ชวนกันว่าป่ะเราไปว่าซี้ชวนกันแล้วบัดนี้พอดี มื้อนั้นชวนกันแล้วไปเก็บเห็ดอยู่เขาอั่น อังคาร
อืม
พอเก็บเห็ดกลับมามื้อหลังมาปึ๊บเสียงว่ารบกันเลยบัดนี้บัดทีนี้อั่นที่ชวนกันนี่ว่าสิไปนั่น พอตื่นเช้าขึ้นมาก็มีเรื่องกันบัดนี้อั่นเห็นแต่ผู้ที่เพิ่นสิพาไปน่ะเพิ่นว่า ข้อยไปกลับมาแล้วข้อยไปเอาหลานข้อยว่าซั้นหลานเลาอยู่ทางพู้นนะจ้ะนั่นแหละโอ๊ยก็เห็นเพิ่นมาพักอยู่ทางในบ้านหลายอยู่เดะหลายกลุ่มอยู่เดะ
อืม
มาจากทางสายโท14แหน่จากอั่น
อืม
อำเภอพนมแหน่อำเภออิหยังดอกแหน่น่ะเพิ่นมาน่ะ
อำเภอบ้านกวดน่ะบ่
จ้าทางบ้านกวดก็มา ทางพู้นแหม ทาง อั่น อำเภอสังขะพู้นก็มาแหม
ทางสังขะมันก็ไปทั่วแหละแล้วแต่ผู้ใดสิไปทางใดได้
จ้า จ้าเพิ่น ไปบ้านพี่บ้านน้องเนาะ
หาพี่หาน้อง ไปนำพี่นำน้อง
แต่เพิ่นก็นี่อย่างดีเลยเดะ เวลาจั่งซี้ เวลาจั่งซี้มาน่ะเนาะ เวลาจำเป็นมาจั่งซี้
เวลาจำเป็นนั่น
เออ ดูแลกันอย่างดีเลยเดะ
ดูแลกันแล้ว
คนไทยบ่ทิ้งกันคือเพิ่นว่าเนาะ
บ่
เดี๋ยวนี้
ปราสาทปราสาทตะเมือนปราสาทตะเมือนนี่โอ้ยหมู่ข่อยไปเล่นไปฟ้อนจนทุกเกือบทุกปีทุกปีมีปีนี้ล่ะบ่ได้ไป
ติล่ะแม่ ไปฟ้อน
ไปฟ้อนไปเล่นอยู่นำปราสาทนั่นแหล้วเออก็เป็นปราสาททางเฮา
ติ เพิ่น
เฮาก็ไปทำบุญทำทานเฮาก็ไปเฮ็ด
ติ
เซ็นผีเซ็นสางทำบุญทำทานอยู่ในเพิ่นไปนบไปไหว้เพิ่น
อ๋อ โอ้ ได้ไปไหว้เพิ่นไปเซ่งเพิ่นจะเฮ็ดนี่แล้วว่าติ
เออไปไหว้เพิ่น แล้วบัดนี้ก็ มีผู้เพิ่นมีกลองมีหยังซี้นะมีแคนมีหยังก็พากันไปฟ้อนไปรำให้เพิ่นเบิ่ง
จ้า อ๋อ
จั่งซี้หมู่แม่นั่น
ก็ม่วนนั่นแหล้วเนาะ คันมีแคนมีกลองใส่ปานนั้นน่ะ
เออ เออไปจั่งซั้นผู้เฒ่า
น่ะ
ผู้ใหญ่บ้านกับอบตกับพวกผู้ช่วยเขาเขาชวนไป
จ้า
มีรถมีรถสารวัตรเขาก็มีรถผู้ช่วยเขาก็มีรถผู้ใหญ่บ้านเขาก็มี
อ๋อ จ้า
บัดนี้เขาก็เอาของเอาหยังก็ไปยกกับพาผู้เฒ่าฟ้อน
อ๋อ
แต่ละเล่นม่วน
จ้าจ้า
แล้วก็ ไปไหว้เพิ่นแล้วเด้จึงค่อยฟ้อน
อ๋อ
ไปแล้วนี่
เปรียบประมาณแล้วคือจั่ง
ไปได้เวลาแล้ว
อั่น เขาเลี้ยงศาลนี่ล่ะเนาะ
อาเออ
อาจ้า
ม่วนตั่ว
จ้า จ้า ขอบคุณหลายหลายแม่ ขอบคุณหลายหลายจ้า
ม่วนซื่นจ้า
หวัดดีจ้า หวัดดีจ้า ขอบคุณค่ะ <chuckles>